بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ บทเรียนในค่ำคืนนี้เป็นหะดีษบทที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ซึ่งเป็นหะดีษของท่านนาวาสอิบนุซัมอาน รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อัลบิรรุฮุสนุลคุลุก วัลอิธมุมาฮากะฟินนัฟซิวะกะริฮตะอัยยัตตลิอะอะลัยฮินนาส ท่านรอซูลกล่าวบอกว่า คุณธรรมความดีนั้นคือมารยาทที่ดีงาม และบาปนั้นคือสิ่งที่ทำให้เกิดความลังเล เกิดความไม่สบายใจเกิดความสงสัย เวลาที่จะกระทำสิ่งสิ่งนั้นเพราะกลัวว่ามันจะเป็นบาป ใช่ไหมครับและท่านรอซูลก็บอกว่าและสิ่งที่เป็นบาปนั้นเจ้าก็จะเกลียดนะครับเกลียดไม่อยากที่จะให้คนรู้คนเห็นเพราะเรื่องที่กำลังจะทำนั้นมันเป็นเรื่องที่น่าตำหนิและเป็นเรื่องที่น่าอาย ในหะดีษอีกบทหนึ่งของท่านวาบิซะห์อิบนุมะอบัดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่า ฉันได้ไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอฉันไปเจอท่านรอซูลท่านรอซูลก็เอ่ยปากถามฉันก่อนเลยว่าจิตะตัสอัลุอานินบิรริวัลอิธนี่ที่เจ้ามาวันนี้เจ้าจะมาถามฉันเรื่องความดีกับบาปใช่ไหม ซอฮาบะห์ท่านนั้นก็บอกนะอัมใช่แล้วครับท่านรอซูลนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าซอฮาบะห์ท่านนี้อาจจะเคยมาปรึกษาท่านรอซูลถึงสองเรื่องนี้ก่อนหน้านี้แล้วท่านรอซูลเลยรู้ว่าท่านมาครั้งนี้ก็ต้องการอยากที่จะรู้เพิ่มเติมอีก ท่านรอซูลจึงสอนบอกว่าอิสตัฟติกัลบัก ท่านรอซูลสอนซอฮาบะห์ท่านนั้นบอกว่าเจ้าจงจะจงถามใจของเจ้า ใช่ไหมครับจงถามใจของเจ้าอัลบิรรุมัตมะอันนัตอิลัยฮินนัฟส์วัตมะอันนะอิลัยฮิลกัลบ เพราะอะไรพี่น้องเพราะความดีงามนั้นคือสิ่งที่ทำไปแล้วจะทำให้หัวใจสงบอันบิรความดีนั้นเมื่อทำไปแล้วจะทำให้หัวใจของเรานั้นสงบใช่ไหมครับอยากที่จะทำและมีความสุขที่ได้ทำนั่นคือความดี วัลอิธมุมาฮากะฟินนัฟซิวะตะรัดดะดะฟิศศดริวะอินอัฟตากันนาสวะอัฟตูก แต่สิ่งที่เป็นบาปหรือความผิดนั้นคือสิ่งที่จะทำให้เกิดความกระวนกระวายเวลาที่เจ้าจะทำสิ่งที่เป็นบาปนั้นหัวใจของเจ้าจะรู้สึกกระวนกระวายกระสับกระส่ายยังเกิดความลังเลไม่สบายใจที่จะทำใช่ไหมครับ ถึงแม้ว่าผู้คนจะพูดว่าอย่างไรก็ตามแปลว่าถึงแม้ว่าคนจะบอกว่าเรื่องเรื่องนี้เนี่ยทำได้กินได้ ใครจะฟัตวาแบบไหนก็ตามท่านรอซูลสอนบอกว่าอย่าเชื่อเขา อย่าเชื่อเขาอย่าปฏิบัติตามเขาฉะนั้นในหะดีษทั้งสองบทนี้ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนให้เรารู้ถึงกฎเกณฑ์ที่สำคัญของการและการแยกแยะระหว่างความดีและความผิดหรือบาปนั่นเองโดยที่ท่านรอซูลกล่าวถึงความดีคืออันบิรอันบิรเนี่ยเชคอับดุลมุฮซินอันอับบาดฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านอธิบายบอกว่าคำว่าอันบิรในหะดีษบทนี้นั้นคือมารยาทที่ดีงามซึ่งคำว่าอันบิรเป็นคำที่มีความหมายครอบคลุม ถึงสิ่งที่ดีงามทุกประการไม่ว่าเรื่องเรื่องนั้นจะเกิดขึ้นในหัวใจแปลว่าเกิดขึ้นภายในคือในหัวใจของเราหรือเกิดขึ้นภายนอกนั่นหมายถึงจากคำพูดและก็การปฏิบัตินะครับทั้งหมดล้วนแต่เรียกว่าความดีงามทั้งสิ้น ในขณะสิ่งที่เป็นบาปท่านรอซูลอธิบายบอกว่าอะไรบาปนั้นคือสิ่งที่จะทำให้เจ้ารู้สึกไม่สบายใจเจ้าจะรู้สึกกระสับกระส่ายและไม่ชอบที่จะให้ใครรู้ใครเห็นในสิ่งที่เจ้าที่เจ้าทำนั่นแหละคือสิ่งที่เป็นบาปและเชคอธิบายบอกว่าและบาปนั้นมีทั้งบาปที่เป็นเรื่องที่ชัดเจน ไม่มีความคลุมเครือเลยอันนี้ชัดเลยว่าสิ่งนี้เป็นบาปและยังมีบาปบางชนิดที่เป็นบาปที่คลุมเครือ ใช่ไหมครับคลุมเครือสำหรับคนบางคนไม่รู้ว่าทำได้ไม่ได้กินได้ไม่ได้ ฉะนั้นเชคจึงอธิบายบอกว่า บาปเหล่านี้เมื่อทำไปแล้วจะทำให้เจ้ารู้สึกอึดอัดใจว้าวุ่นใจและไม่อยากที่จะให้ใครรู้ใครเห็นใช่ไหมครับเพราะเราเองก็ไม่มั่นใจที่จะทำ เราเองยังรู้สึกสับสนเลยฉะนั้นเมื่อเรารู้สึกสับสนตอนที่จะลงมือทำเราก็ไม่อยากที่จะให้คนทำไม่อยากที่จะให้คนรู้เหมือนกันรู้สึกอายเวลาที่มีคนรู้กลัวจะมีคนพูดถึงในแง่ลบหากว่าเรากระทำสิ่งนั้นแล้วมีคนมารู้เข้าหรือคนมาเห็นเข้าฉะนั้นในลักษณะเหล่านี้ก็เหมือนกับหะดีษที่ท่านรอซูลได้สอนเราและเราก็ได้เรียนรู้ผ่านมาในบทเรียนก่อนหน้านี้ก็คือฟะมันิตตะกัชชุบฮาตฉะนั้นใครที่เกรงว่าเขาเกรงเรื่องของเรื่องคลุมเครือแปลว่าเขาไม่ทำในสิ่งที่เป็นเรื่องคลุมเครือเรื่องที่เขาไม่มั่นใจเนี่ยคนคนนั้นได้รักษาศาสนาและเกียรติของเขาเอาไว้แล้วนั่นเองฉะนั้นบาปในหะดีษบทนี้ครอบคลุมบาปทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นบาปที่ชัดเจนหรือบาปที่คลุมเครือก็ตามประการถัดมาเชคอธิบายต่อพี่น้องเชคอธิบายบอกว่าส่วนประโยคที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวแก่ซอฮาบะห์ท่านนั้นบอกว่าให้ถามใจของเจ้าแปลว่าเวลาที่จะลงมือทำเนี่ยให้ถามใจของเจ้าจนกระทั่งในประโยคสุดท้ายท่านรอซูลบอกว่าอะไรท่านรอซูลบอกว่าแม้ว่าผู้คนจะฟัตวาแม้ว่าผู้คนจะวินิจฉัยและตอบเจ้าว่าอย่างไรก็ตามแต่ถ้าหากว่ามันทำให้เจ้ารู้สึกไม่สบายใจรู้สึกตะขิดตะขวงในหัวใจเนี่ย ก็อย่าทำในสิ่งเหล่านั้นแต่ในประโยคนี้ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับเชคอธิบายบอกว่าในประโยคนี้เนี่ยเป็นประโยคที่บ่งชี้ให้เห็นว่าเรื่องใดก็ตามที่ คลุมเครือที่น่าสงสัยหรือเรารู้สึกอึดอัดใจและไม่สบายใจไอ้ความรู้สึกอึดอัดใจเวลาที่จะกระทำในสิ่งที่เป็นบาปเนี่ยเพราะอะไรพี่น้องเพราะอีมานเพราะความยำเกรงเชคจึงบอกว่าหนทางที่ปลอดภัยที่สุดเวลาที่เราเผชิญกับเรื่องเหล่านี้คือการที่เราทิ้งมันซะ อย่าไปทำสิ่งเหล่านั้นแม้ว่าคนจะพูดว่าทำได้แม้ว่าคนจะบอกว่ากินได้แม้ว่าคนจะบอกว่าเชื่อแบบนี้ก็ได้อย่าทำใช่ไหมครับฉะนั้นหะดีษบทนี้หมายถึงอะไรพี่น้องเชคอธิบายบอกฉะนั้นความหมายที่แท้จริงของหะดีษบทนี้หมายถึงผู้ใดก็ตามที่มีอีมานที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เกรงกลัวต่อพระองค์เนี่ยคนเหล่านี้เขาจะไม่กระทำสิ่งใดเป็นอันขาดหากว่าเขาไม่มีความมั่นใจ หากว่าเรื่องเรื่องนั้นเราเองยังไม่มีความมั่นใจเลย ใช่ไหมครับยังไม่มีความมั่นใจผู้ศรัทธาเขาจะไม่ทำหากว่าเรื่องเรื่องนั้นเรายังเองเราเองยังรู้สึกอึดอัดใจไม่สบายใจหากว่าต้องทำสิ่งนั้นเนี่ย ผู้ศรัทธาเขาจะไม่ทำเพราะการฟัตวานั้นใช่บอกบางครั้งอาจจะมาจากคนที่ไม่มีความรู้ใช่ไหมครับอาจจะมาจากคนที่ไม่มีความรู้ไอเราเนี่ยหัวใจอัลฮัมดุลิลละห์มีอีหม่านมีความยำเกรง คนที่ไม่มีความรู้ฟัตวามาพอเราจะทำเรื่องนั้นเอ๊ะสาวว่าไม่รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกไม่สบายใจฉะนั้นวิธีการก็คืออย่าทำซะใช่บอกหรือบางครั้งอาจจะมาจากคนที่มีความรู้ฟัตวาในเรื่องเหล่านั้นซึ่งเรื่องเรื่องนั้น อาจจะไม่มีหลักฐานเพียงพอ ใช่ไหมครับอาจจะไม่มีหลักฐานเพียงพอหรือหลักฐานในเรื่องเรื่องนั้นมีน้ำหนักที่เท่ากันก็ทำให้เรานั้นเกิดความรู้สึกไม่สบายใจในเรื่องเรื่องนั้นแต่ถ้าหากว่าเรื่องใดก็ตามมีหลักฐานชัดเจนจากอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจำเป็นจะต้องยึดปฏิบัติตามหลักฐานนั้นโดยที่เราไม่สามารถที่จะละเว้นการกระทำในเรื่องนั้นได้เพียงเพราะความรู้สึกในใจจะบอกว่าฉันรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกอึดอัดใจที่จะปฏิบัติในเรื่องนี้ ทั้งๆที่เรื่องนั้นมีหลักฐานจากอัลกุรอานและสุนนะห์ชัดเจน ไม่ได้ ใช่ไหมครับไม่ได้ตราบใดที่มีหลักฐานที่ชัดเจนต่อให้หัวใจของเราจะรู้สึกเช่นใดเรามีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติตามอย่างเดียวทั้ง ทั้งที่การที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับได้สอนให้เราถามหัวใจของเรานั้นในหะดีษบทนี้หมายถึงใครพี่น้องหมายถึงคนที่มีความรู้ฉะนั้นการที่ท่านรอซูลสอนบอกว่าให้เราถามหัวใจของเราเวลาที่เราจะลงมือกระทำนั้นสำหรับคนที่เขามีความรู้มีอีมานและมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไม่ได้หมายถึงคนที่ทำความชั่วนะ ไม่ได้หมายถึงคนที่ทำความผิดที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลาที่จะทำสิ่งใดให้ถามใจของเขาไม่ใช่นะเพราะคนเหล่านี้เป็นยังไงพี่น้องเชฟบอกว่าเพราะคนเหล่านี้ยังมีความผิดอื่นๆอีกมากที่เขากระทำอย่างเปิดเผยไม่ละอายต่ออัลลอฮ์ไม่ละไม่ละอายต่อสายตาของคนดังนั้นคนแบบนี้กล้าที่จะกระทำความผิดที่ชัดเจนแม้ว่าจะกระทำต่อหน้าผู้คนและจะนับประสาอะไรกับความผิดบาปที่คลุมเครือที่ทำลับหลังผู้คนล่ะใช่ไหมครับฉะนั้นในหะดีษบทนี้หมายถึงคนที่มีความรู้คนที่มีความยำเกรงและมีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ถามใจของเขาฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับในหะดีษบทนี้นะครับเชคอับดุลมุซินท่านกล่าวในตอนท้ายบอกว่าสิ่งที่เราได้รับประโยชน์จากหะดีษบทนี้มีดังต่อไปนี้ประการที่หนึ่งบายานุอิซอมิชะนีฮุสนิลคุลุกในหะดีษบทนี้ท่านรอซูลได้บอกให้รู้ถึงความประเสริฐและความยิ่งใหญ่ของการมีมารยาทที่ดีงามนั่นเองประการที่สองอันนันบิรวัลอิสมะมินัลกะลิมาตินญามิอะห์นะครับ ทั้งความดีและบาปนั้นที่ท่านรอซูลกล่าวเอาไว้ในหะดีษบทนี้ทั้งสองคำนี้ล้วนแต่เป็นถ้อยคำที่มีความหมายครอบคลุมความหมายหลายความหมายหรือกว้างขวางด้วยกันประการที่สามอันนัลมุสลิมะยุกดิมุฟีอุมูริดีนิฮิอะลาฟิอลิมาฮุวะวาฎิฮุลฮิลลิดูนมาฮุวะมุชตะบิฮุนมุสลิมจะต้องปฏิบัติตามนะครับมุสลิมควรเลือกปฏิบัติตามสิ่งต่างๆในศาสนาเฉพาะสิ่งที่ชัดเจนและสิ่งที่ศาสนาอนุญาตเอาไว้โดยที่เขาจะต้องระวังและออกห่างจากเรื่องที่คลุมเครือเรื่องใดก็ตามที่เรายังไม่มีความรู้ยังไม่มีความเข้าใจยังคลุมเครืออยู่เราอย่าเพิ่งรีบลงมือกระทำให้เราถามคนที่มีความรู้ก่อนว่าเรื่องนั้นทำได้ไหมกินได้ไหมเชื่อแบบนี้ได้ไหมฉะนั้นนี่เป็นท่าทีและเป็นหน้าที่ของมุสลิมที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการที่สี่อันนัลมุมินัลลซียะคาฟุลลอฮะลายะฟะลุมาลายะตมะอินนุอิลัยฮิกัลบุวะลาอุฟติยบิฮิมาลัมยะกุลอัมรันวาฎิฮันฟิชชะรอกัรรุคัสเชคอธิบายบอกว่า คนที่มีอีมานที่เขายำเกรงที่เขาเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเขาจะต้องไม่กระทำสิ่งที่ทำลงไปแล้วทำให้หัวใจรู้สึกไม่สงบ คนที่มีอีมานเนี่ยเรื่องใดก็ตามที่หากว่าเขาทำเนี่ยเขาจะเกิดความไม่สบายใจเขาจะเกิดความอึดอัดเขาจะเกิดความไม่สงบในหัวใจเนี่ยอย่าทำ เพราะอะไรพี่น้องเพราะนั่นน่ะคือบาป นั่นน่ะคือสิ่งที่เป็นบาปเพราะหากว่าเขาทำไปแล้วเนี่ยมันเกิดความสบายใจนั่นคือความดีใช่ไหมครับคนที่เขามีอีมานที่เขามีความรู้เขาจะแยกแยะออกแต่ถ้าหากทำไปแล้วเนี่ยกลัวกลัวใครจะเห็นเดี๋ยวคนเอาไปพูดฉันอายอีกเดี๋ยวคนจะว่าแบบนั้นคนจะว่าแบบนี้นั่นแหละคือบาปฉะนั้นมุมินที่มีอีมานที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์เขาจะต้องไม่กระทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นถึงแม้ว่าคนจะฟัตวาหรือจะให้คำตอบหรือจะวินิจฉัยว่าทำได้ก็ตาม ใช่ไหมครับแต่ตราบใดหากว่าเรามีอีหม่านที่เรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์แล้วเนี่ยหากว่าเรื่องนั้นทำไปแล้วไม่สบายใจเราอย่าไปทำมาลัมยะกุนอัมรันวาฎิฮันฟิชชะรีกะรุคอส ตราบใดที่เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องที่บทบัญญัติมีหลักฐานที่ชัดเจน เห็นไหมครับตราบใดที่เรื่องเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องที่มีหลักฐานปรากฏในอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างชัดเจนเช่นอัลรุคอสข้อผ่อนปลนต่างๆใช่ไหมครับข้อผ่อนปลนต่างๆและเราจะมาอ้างว่าฉันรู้สึกไม่สบายใจ ฉันรู้สึก อึดอัดใจที่จะต้องเลือกกระทำแบบนี้ ในเมื่อเรื่องเรื่องนั้นมีหลักฐานอนุญาตปรากฏอยู่ในอัลกุรอานปรากฏอยู่ในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามโดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าหัวใจของเราจะรู้สึกแบบใดก็ตามแต่หากว่าเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ผิด เป็นเรื่องที่ยังคลุมเครือว่าทำได้ไม่ได้กินได้ไม่ได้เชื่อได้ไม่ได้เอ๊ะทำไปแล้วฉันรู้สึกไม่สบายใจแน่ๆเลยเอ๊ะทำไปแล้วฉันไม่อยากให้ใครรู้ใครเห็นเลยอย่าทำซะก่อนหยุดเอาไว้ซะก่อนนะครับเป็นต้องแยกให้ออกระหว่างเรื่องที่ชัดเจนกับเรื่องที่คลุมเครือนั่นเองและประการสุดท้ายฮิรซุสซอฮาบะติรอฎิยัลลอฮุอันฮุมอะลามะริฟะติลฮะลาลิวัลฮารอมวัลบิรริวัลอิธมิในหะดีษบทนี้ทำให้เรารู้ถึงความกระตือรือร้นความอยากรู้ของบรรดาซอฮาบะห์อยากที่จะรู้ว่าเรื่องใดในศาสนาฮาลาลเรื่องใดทำได้เรื่องใดกินได้เรื่องใดฮารอมเรื่องใดทำไม่ได้เรื่องใดกินไม่ได้และเรื่องใดคือความดีเรื่องใดคือคุณธรรมและเรื่องใดเป็นบาปเราจะจำแนกระหว่างความดีและบาปและท่าทีของผู้ศรัทธาควรจะต้องมีต่อสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างไรฉะนั้นนี่แหละคือความดีงามนี่แหละคือความเข้าใจในศาสนาเพราะถ้าหากว่าเราปฏิบัติหลักการศาสนาโดยปราศจากความเข้าใจในหะดีษบทนี้เราจะใช้ชีวิตยากพี่น้องเราจะไม่สามารถจำแนกได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดและเราจะไม่สามารถจำแนกได้ว่าหะดีษบทนี้หมายถึงอะไรและหะดีษบทนี้คนจำนวนมากเอาไปใช้ในเรื่องผิดๆอีกมากฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่จะแยกแยะระหว่างคนที่รู้และคนที่ไม่รู้แต่สิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เรานั้นเข้าใจศาสนาได้เราจะต้องเรียนรู้และศึกษาหาความรู้ความเข้าใจนั่นเองศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม